ค่ะ part นี้เราจะมาพูดถึง Microsoft Copilot for Web นะคะเอ่อ Copilot คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูความหมายของ Copilot กันก่อนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับ Copilot นะคะ Copilot ก็คือเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะที่เป็น Product ของ Microsoft นะคะมันคือผู้ช่วยอัจฉริยะนะคะที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มาช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วยเราสร้างสรรค์ไอเดีย ช่วยเราทำเอกสาร ช่วยเราทำรายงาน ช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลวางแผนต่างๆนะคะตัวเองนะคะให้ให้นิยามของตัว Copilot หรือ Generative เอ ไอ นะคะ ว่าเราอาจจะมองเขาเป็นเพื่อนร่วมงาน เราอาจจะมองเขาเป็นลูกน้องคนหนึ่งนะ หรือเราอาจจะมองเขาเป็นเลขา ตัวเองนะคะ ชอบชอบมอง Generative เอ ไอ นะคะ เอ ไอ ที่ช่วยทำงานเนี่ยเป็นเลขานะคะ มีอะไรจะถามหาเลขาตลอดเลย ถามกับเลขาว่า เออฉันจะจัดงานนี้ ฉันจะจัดยังไงดี หรือฉันจะไปที่นี่ ฉันจะไปยังไงดี ถาม เอ ไอ ก่อนเลยนะคะ ให้ เอ ไอ เป็นเลขาอ่าอันนี้อยากให้ทุกคนมองให้เขาเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งคุยเหมือนคนปกติเลยนะคะ คุยเหมือนเราคุยกับคนเลย เราไม่ต้องใช้ภาษาที่ซับซ้อนอะไรมากนะคะ เราก็คุยกับเขาได้เลย มันคล้ายๆกับตัว ChatGPT นะคะ จริงๆมันเป็นเครื่องมือที่เหมือนกับ ChatGPT เลยนะคะ ซึ่งใช้ฐานข้อมูลเดียวกันเลย ถูกข้อมูลที่เขาได้รับการ train มาหรือได้รับจากการป้อนข้อมูลของมนุษย์นะคะ เป็นข้อมูลชุดเดียวกันเลย แต่เพียงเป็นเพียงเป็นคนละบริษัทที่พัฒนา interface ที่ต่างกันนะคะ แต่ตัว Microsoft Copilot เนี่ยเป็นเป็นฝั่ง Product ของ Microsoft นะคะ ซึ่งเราสามารถทำงานและก็ใช้คำสั่งจัดการเข้าถึงเอกสารในใน OneDrive หรือตัว Microsoft Word หรือตัว PowerPoint ได้นะคะ หรือการทำงานเป็นทีมข้อมูลที่เราจะคุยกับ Copilot มันสามารถจะดึงศักยภาพในตัวของ OneDrive หรือ Drive ที่เก็บงานต่างๆของ Microsoft แล้วก็คุย แล้วก็ดึงข้อมูลในนั้นมาถามหรือจัดการอะไรบางอย่างในนั้นได้เลยนะคะ อันนี้คืออความสามารถพิเศษของ Copilot นะคะ ซึ่ง Copilot นะคะใน Account ที่เราจะ log in ใน เอ่อ Microsoft Copilot นะคะ สามารถจะล็อกอินได้ สอง อีเมลนะคะ สอง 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 รูปแบบนะคะ ก็คือเราสามารถใช้อีเมลแบบส่วนตัวนะคะ แบบส่วนตัวก็คืออีเมลที่เป็น Hotmail ที่เป็น Live ที่เป็น Outlook นะคะ หรืออ่าอีเมลอีกประเภทหนึ่งที่สามารถล็อกอินเข้าไปได้ก็คืออีเมลขององค์กรหรือแบบ Enterprise นะคะอ่าตัวอย่างเช่นของตัวเองนะคะ ก็เป็นเอ่อ silverporn dot l at rmutsb นะคะ ก็เป็นเมลที่เป็นขององค์กรนะคะ เป็นจะเป็นนามสกุลขององค์กรเนาะ ซึ่งจะต้องเป็นบัญชีของ Microsoft ด้วยนะคะ ถึงจะสามารถเข้าถึงได้ แล้วหน้าตาของ Microsoft แบบ Personal กับ Microsoft เอ่อ Copilot แบบ Enterprise ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ตัวของเอ่อ Mail Enterprise นะคะ มันจะมีความสามารถหรือมีศักยภาพที่จะทำงานได้ได้สูงกว่าแบบ Personal นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในหน้าตามันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นแบบไหนค่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันเข้าถึงได้จากที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าเราจะใช้ Microsoft Copilot เราสามารถเข้าถึงได้จากถ้าเป็นแบบ Personal นะคะ ใช้ Hotmail ใช้ Outlook ได้อย่างที่บอกนะคะ แต่ถ้าเป็นเมลองค์กรเขาจะ fix มาให้เราอยู่แล้ว มันจะเป็นนามสกุลของของอองค์กรนะคะ แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้ที่ copilot dot microsoft dot com นะคะ ก็คือเปิดเบราว์เซอร์ Microsoft Edge หรือเบราว์เซอร์อื่นๆ ก็สามารถเข้าถึงได้นะคะ copilot dot microsoft dot com แล้วก็ถ้าเราเข้าถึงในตัว พี ซี หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะคะ เราถ้าของใครเป็น Windows สิบเอ็ด นะคะ มันจะมีปุ่มที่เป็น Copilot ให้เราเข้าไปใช้งานได้เลยนะคะ หรือจะเข้าผ่าน Microsoft Edge นะคะ คุยกับเขาใน Microsoft Edge มันจะมีปุ่มของ Copilot ที่ฝังอยู่นะคะ ก็คือ Product ที่เป็นของ Microsoft ก็จะสามารถเข้าได้อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือเข้าผ่าน Microsoft Bing นะคะ ก็จะมีตัว Copilot ฝังอยู่นะคะ เมื่อเราเข้ามาในเบราว์เซอร์นะคะ เราเปิดเบราว์เซอร์นะคะ เปิด Microsoft Edge เนาะ เราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เราเข้ามาที่ copilot dot microsoft dot com นะคะ จะเจอให้เลือกแบบนี้นะคะ เราจะใช้งานด้วยอีเมลแบบ Personal หรือแบบแบบองค์กรนะคะ ตัวอย่างนี้เราจะสาธิตการใช้อีเมลองค์กรเพื่อใช้งาน Copilot for Web นะคะ กดคลิกที่ปุ่มได้เลยค่ะ Go to Copilot Cloud Microsoft ด้วยอีเมลองค์กรนะคะกดเข้าไปเลย ค่ะ กดเข้ามานะคะ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัว Copilot for Web ของ Email Personal นะคะ มันมันหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าหน้าตาของท่านเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แปลว่าใช้เมลองค์กรใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะพบในในหน้า Copilot นะคะ เขาจะแนะนำคำถามให้เรา เขาจะแนะนำ prompt ให้เรานะคะ เขาเดาว่าเราอาจจะสนใจคำถามเหล่านี้ เช่น ค้นหาอ๋อแนะนำคำถามทั่วไปสามารถถามเพื่อเริ่มต้นย้อนกลับกับผู้ร่วมงานของฉันอะก็คือเราอยากถามอะไรให้เขาช่วยแนะนำคำถามได้นะคะ หรือเคล็ดลับในการเขียนโพสต์ใน LinkedIn ที่ยอดเยี่ยมมีอะไรบ้างอ่าอันนี้เขาแนะนำคำถาม เราถ้าเรามีคำถามในใจแล้วเราสามารถพิมพ์คำถามของเราเข้าไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่รู้เราจะคุยอะไร เราลองเราลองคลิกไปสักหนึ่งอันก่อนก็ได้ค่ะ ให้เราให้เขาลองสร้างมาให้เราแบบเร็วๆเนาะอ่าแล้วก็ด้านขวามือของเรานะคะ ด้านขวามือของเรานี่คือแชทที่เราเคยคุยกับเขานะคะอ่าเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคุยกับคนแล้วนะคะ คุยกับ เอ ไอ ทุกวันนะคะ มีคำถามให้ถาม เอ ไอ ตลอดเลย นี่คือแชทที่คุยกับ เอ ไอ นะคะ ช่วยให้เขียนโปรแกรม เวลาจะวางแผนการสอนก็ให้ เอ ไอ ช่วยวางแผนให้ เอ ไอ ช่วยเขียนโค้ดให้นะคะ หรือแม้กระทั่งการตอบกลับอีเมล ก็ใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนนะคะ เพราะว่าเขาเขียนได้เป็นภาษาที่ดีแล้วก็สุภาพกว่าเรานะคะ เราก็เลยใช้บริการเขา อันนี้คือหน้าตาในภาพรวมของ Microsoft Copilot for Web นะคะของ Email Enterprise แล้วก็สิ่งที่สำคัญของ Copilot นะคะ ก็คือเขาจะมีการเซตตัว Privacy เขาจะไม่นำข้อมูลของเราไป train นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าของใครใช้แบบ Enterprise แล้วมีสัญลักษณ์รูปโล่สีเขียวตรงนี้นะคะ แปลว่าข้อมูลที่ท่านคุยหรือโยนเข้าไปใน Copilot นี้นะคะ จะไม่ถูกนำไป train จะไม่ถูกเอาไปให้ เอ ไอ train อะไรใดๆนะคะ ก็คือข้อมูลของท่านจะไม่ส่งไปถึงคนอื่นนั่นเองนะคะ นี่คือจุดเด่นของ Copilot for Web แบบ Enterprise นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างเขียนโค้ดหรือถอดความจากข้อความเขียนบทความต่างๆนะคะ เราเดี๋ยว part ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ prompt ที่ดีก่อนนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าฉันไม่ใช้ เอ ไอ หรอก เพราะว่า เอ ไอ ไม่ฉลาดเลย ไม่เห็นจะตอบอะไรได้เลย เพราะว่าท่านอาจจะไม่เข้าใจหลักการใช้ prompt นะคะ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะไปเรียนรู้การใช้ prompt กันแล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ